พี่น้องตอนไก่แบบยั่วๆไปเลยค่ะ นี่ตอนไก่ป๊าดให้ข่อยตอนบางไงค่ะบ่เป็นการเสียเวลาไปกินกันเลยค่ะ น้องไปสุขุทุกคนนะคะวันนี้ก็พอๆกับกินป้อยฝอยแหลกเช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะวันนี้นะคะเมนูของเราก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ตอนไก่แบบป๊าดพี่น้อง เพราะเสียงข่อยไปเห็ดเขามันไก่อยู่หรือเนี่ยอะไรอย่างนี้ไม่ใหญ่คือเห็ดประชดข่อยคักแท้ มักเส้นหมี่เหลืองนะคะกับมาม่าส่วนมากจะกินคอไก่ก็มีนะจ๊ะนี่ อันนี้เท้าไก่ก็มีค่ะ ของอร่อยมากนะจ๊ะ เลือด อันนี้จะเป็นเลือดค่ะ เลือดไก่หรือเลือดหมูเราก็ไม่รู้นะคะ เราไปกินกันเลยค่ะ ซิมน้ำก่อน เออ โอ้ยไก่ดีมาก มันเปื่อยแบบพี่น้องได้ปากแบบค่อยมากลาย เลือดค่ะ ไก่ก็จะกินยังไงพี่น้อง ให้ข่อยมาเป็นตอนอร่อยโอ้ย เนาะ จะเป็นเห็ดผัวเห็ดโผล่ไปค่ะก็ได้เนาะ เห็ดประชดข่อยหรือแนวใดบู ถ้าไก่สิปิดห่านเนาะ นี่ ไม่เป็นไรเลย จิ้มมึง มะระไม่ขมค่ะ เพราะมันต้มแล้วนะจ๊ะ มันไม่ขม อร่อย ก๋วยเตี๋ยวมะระเขาชอบมาก ก๋วยเตี๋ยวมะระไก่อะไรอย่างงี้ คือมันอร่อยมาก อันนี้จะเป็นไก่ฉีกค่ะ ไก่ฉีก คอไก่ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวซื่อ แจ่วกะแซ่บดิ ที่แรกก็ว่าสิเอาใส่ถ้วย มันหลายโพด หลุดมาเลย ดีแฮง เส้นก็บ่ลองให้ข่อยสามขวด บ่จะเป็นโพด ก่อนจะกินแนวใดแต่ไก่ตอนมึงแน่ โพดหลาย นี่ หิวข้าวมาเด้อพี่น้อง นี่ก็ข้อไก่จ้ะยั่วๆแบบเลิศ หลุดออกมาเลย น้อง ดีแห้ง แซ่บ <laughs> คอยกราบ ก็จะเป็นคอยหิวเขานั่นละมันก็แซ่บ ถือใจแม่มาก แม่มาก แม่จ้าง เหลือแล้วก็ก่อนโคโลคีเลอยู่จะเป็นโพด เนี่ยปื๊ด โอ้ยตอนใหญ่ได้ก็ได้เนาะตอนไก่เพิ่น เนี่ยป๊าดแต่ว่าก็นุ่มได้เบิ่งเนี่ย สีกง่ายคือหยังนี่เอาส่วนสีก็ดูบัดนึง นี่ไก่ฉีกนะจ๊ะเนี่ย แซ่บ พี่น้อง นี่มึง พ่อไก่อีกแล้วแม่ โคตรแซ่บพี่น้อง นี่ป๊อดตอนไก่ หลุดออกมาเลย ตีนไก่ หลุดออกมาเลย ตอนไก่ตอนนี้ โคตรหลาย หมดแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงเลยจ้า นะคะพี่น้อง คลิปต่อไปนะคะ สิพาไปกินหยังนะคะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นำเด้อค่ะ กินป้อยฝอยแหลก ขอขอบคุณค่ะ